โอเค คุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Steal a Brainrot ซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่ฉลามของเราหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย ซึ่งอันที่จริงแล้วก็ไม่เล็กน้อยเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย เพราะว่าพี่ฉลามคนนี้เนี่ยตอนนี้ได้แปลงร่างกลายเป็นเจ้าตัว Hotspot สปุตสปิสปัตชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ถ้าเกิดว่าใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์ชื่อเขาได้ แต่ในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมจะใช้พี่ Hotspot ตัวนี้แหละหรือว่า Secret ตัวนี้มาทำการแฝงตัวอยู่ในฐานของคนอื่นแบบนี้คุณผู้ชม หรือไม่ก็แฝงอยู่ในฐานของตัวเอง และถ้าเกิดว่ามีใครพยายามจะเข้ามาขโมยเจ้า Hotspot ตัวนี้ผมก็จะใช้ฝ่ามือนี้แหละตบเข้าไปเลยนี่แบบนี้ตบเข้าไปนะ แต่ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในฐานของคนอื่น ผมก็จะใช้จังหวะนี้แหละ รอให้ประตูมันเปิดใช่ไหมแล้วผมเนี่ยก็จะขโมยเลยสมองเน่าระดับ secret ของคนอื่น หรือว่าระดับ God ก็ได้ แต่วันนี้เนี่ยผมหวังว่าผมจะได้ระดับ secret ติดไม้ติดมือไปสักตัวนะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมไปลุยกันเลยในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมมาตอนนี้เนี่ยผมได้อยู่ชั้น 3 ของฐานผมและผมเนี่ยก็มาปลอมตัวให้กลายเป็นสมองเน่าระดับ secret แล้วมาดูซิว่าจะมีใครเนี่ยตกหลุมพรางกับดักกับผมหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่ามีใครขึ้นมานะ ผมจะตบให้เละเลยอะไหนไอ้น้องๆวิ่งกันอยู่ด้านล่างขึ้นมาเดี๋ยวนี้เฮ้ยไม่มีใครเห็นเราจริงหรอหรือว่าเรามาอยู่สูงไปอ่ะเฮ้ยเด็กพวกนี้ทำไมตาไม่ดีเลยไปขโมยแต่ข้างล่างของเราเนี่ยไปขโมยตัวอะไรก็ไม่รู้นี่ระดับ secret อยู่ด้านบนมาขโมยเลย เฮ้ยหรือว่าชั้น 3 มันแบบว่าสูงเกินไปหรือเปล่าเรามาเปลี่ยนมาเป็นชั้น2ซิคุณผู้ชมนี่มายืนชั้น 2 แบบนี้เลย แต่เดี๋ยวขอยืนให้แบบว่าเป๊ะๆก่อนอ่ะนี่เป๊ะๆแล้วนี่ตอนนี้ผมยืนแบบว่าคล้ายๆตัวจริงไปอย่างมากเลยอะแต่ว่าตอนนี้มันขโมยแต่อะไรของผมข้างล่างเนี่ยเฮ้ยขึ้นมาขโมย secret หน่อยซิไอเด็กพวกนี้หรือว่าต้องกระโดดหน่อยกระโดดกระโดดกระโดดอ้าวคุณผู้ชมมาแล้วเรากระโดดพอดีเลยแล้วเขามาอะโถหลอกไม่ได้เลยไอเด็กคนนี้ไอเด็กไอเด็กไอเด็กถั่วเขียวไปไปเดี๋ยวนี้มันรู้รับความจริงเราจะตบก็ตบเด็กไม่โดนเมื่อกี้มันวิ่งหนีทันอ่ะคุณผู้ชมผมเปลี่ยนแผนแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยมายืนด้านล่างดีกว่า คือยืนด้านบนเนี่ยมันแบบว่าไม่ค่อยมีใครเห็นไงเรามายืนด้านล่างแบบนี้เอาแบบเป๊ะๆเลยอ่ะ <laughs> เรียบร้อยเรามายืนด้านล่างแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยจะเห็นเขาหรือเปล่า เพราะว่าเขาอาจจะเข้ามาแบบผ้าคลุมล่องหน นี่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 มาแล้วมาแล้วฮะใช่เปล่าจะขโมยเหรอเออขโมยขโมยไม่ได้ ขโมยไม่ได้ เอ้าโอ้ยมันรู้มาก รู้มากไอ้น้องเอ้ยเด็กพวกนี้มันรู้มากวะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วไปเซิร์ฟอื่นดีกว่าผมเจอเข้ากับเซิร์ฟนี้มีนกเดี๋ยวเรามาตั้งป้อมปืนไว้ตรงนี้เลยคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปด้านบนแบบนี้แล้วก็หายตัวนะ ต้องหายตัวไว้แล้วก็เข้าไปด้านในเข้าไปด้านในแล้วก็มายืนแบบนี้นี่ยืนให้เขางงเขางงไหมงงปะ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 อ่ะโดนเลยงงกันดิแบบนี้งงกันดิงงกันดิไอ้น้องแบบนี้งงกันดิงงเจอแบบนี้เข้าไปงงไอ้น้องไอ้น้องงงเขาโดนรังผึ้งแล้วก็ Boogie Bomb คุณผู้ชมงงไปดิงงไปดิเรียบร้อย <laughs> เจอผีหลอกเจอ Hotspot สปุตสปิดหลอกเขาให้ นี่คุณผู้ชมเราจำเป็นที่ต้องเก็บทุกครั้งไม่ว่าครั้งใดที่เราขโมยได้ จากนั้นเนี่ยก็ไปลุยกันต่ออ่ะคุณผู้ชมผมเจอเป้าหมายแล้วเป้าหมายคือฐานนี้ แต่ว่าเขาจะมีช่องว่างให้เรายืนหรือเปล่าอ๋อมีนะเนี่ยเห็นไหมข้างบนมีอยู่ช่องว่างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาตั้งป้อมปืนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็หายตัวหายตัวแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลยนะเข้าไปยังไงดี เข้าไปด้วย Quantum Cloner แล้วกันแบบนี้เข้าไปจากนั้นเนี่ยเราก็มายืนแบบนี้นี่แบบนี้เลยคุณผู้ชมยืนไว้นะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยใช้รังผึ้งแล้วก็ Boogie Bomb เอาเฮ้ยแต่เดี๋ยวมีใครมาฮะจะขโมยเหรอ <laughs> ตกหลุมพรางเราไปแล้วหนึ่งคน เอ้าโอ้โหแล้วตบเราตบเราเหรอตบเอ้าแล้วมันดึงทำไมอ่ะเออดึงทำไม <laughs> เอ้ยโอ้โหมันล็อกเลยเอ้ยเจ้าของมันรู้แต่เดี๋ยวนะผมอยากได้ฉลามตัวนี้แต่ว่ามันต้องรออีก100 กว่าวิเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรอด้านนอกแล้วกันนี่เรามารอที่ฐานของเราดีกว่าเรามาปลอมตัวต่อไปมันเหลือตั้ง100 กว่าวิ <laughs> เดี๋ยวใครเข้ามาเราตบเลยนะใครอยากจะขโมยตัวนี้เข้ามาเลยจ้าฮะโดนตบแน่เฮ้ยอะไรเนี่ยกล่อง lucky block ระดับ mythic เออปล่อยไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เราปลอมตัวอยู่เฮ้ยไม่สนใจกล่อง lucky block อยู่ได้ดิระดับ secret ยืนอยู่ตรงนี้ เอามาแล้วมาแล้วกระเด็นมาแล้วหนึ่งคนอ่ะเข้ามาแล้วคุณผู้ชมเข้ามาแล้วตบเอาตบไม่โดนเฮ้ยมันกระตุกเล็กน้อยเหรอทำไมตบไม่โดนวะเฮ้ยเอาเฮ้ยแต่เดี๋ยวมีคนขโมยช้างอะขโมยช้างใครเหรอโดนตบสักทีดีไหมอ่ะเราปล่อยเขาดีกว่าปล่อยเขาขโมยไปเลยเพราะว่าน้องเขาเนี่ยอาจจะเอาไปทำทุนแต่ว่าจะรอดหรือเปล่าอ่ะโดนไล่ตบแล้วเนี่ยฮะนี่โดนละโดนละรอดเปล่ารอดเปล่าเอาสู้ๆน้องสู้ๆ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 เรียบร้อยไม่รอดแต่ฐานนี้เหลือเท่าไหร่60กว่าวิโอเค60กว่าวิเดี๋ยวเราเนี่ยมาวางกับดักหน่อยนี่คุณผู้ชมซื้อกับดักมาไว้เยอะแบบนี้เลยเพราะว่าผมเนี่ยจะขโมยฉลามรอบนี้นี่วางกับดักไว้วางไว้แล้วก็หายตัวโอ้ยแต่เดี๋ยวนะเจ้าของฐานมันเห็นหมดเลยว่าเราทำอะไรเอ้ยผมคิดว่ารอบนี้ขโมยไม่ได้แน่เลยดูดิเจ้าของฐานมาแล้วอ่ะแต่ว่าเราลองหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราสลับตัวขึ้นไปเลยนี่สลับตัวขึ้นไปแล้วคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวอีกกี่วินี่10กว่าวิใช่ไหมเดี๋ยวเราใช้รังผึ้งแล้วก็ Boogie Bomb ขโมยฉลาม อ่ะไปแล้วเจ้าของออกไปแล้วโอ้โถเอ้ยเจ้าของใจไม่ถึงเลยว่ะอุ้ยแต่เดี๋ยวฉลามออกมาคุณผู้ชมฉลามมาฉลามมาซื้อเลยจ้านี่แน่ฉลามของเรานี่แน่ <laughs> ฉลามของเราฉลามของเราเฮ้ยฉลามฉลามเอ้าฉลามอะไรวะเนี่ยทำไมมันกระตุกกระตุกวะเฮ้ยมันไม่ได้แน่เลยว่ะคุณผู้ชมถ้ากระตุกแบบนี้เนี่ยผมว่าผมซื้อไม่ได้แน่เลยอินเทอร์เน็ตล่มไม่ดีหรือเปล่ายังไงไม่รู้ดูดิค้างไปแล้วอ่ะดูดิ <laughs> เฮ้ยโดนขัดลาบซะแล้วอ่ะจะได้ก็ไม่ได้เรียบร้อยคุณผู้ชมแล้วเขาก็ออกไปแล้วเขาได้ฉลามแล้วออกไปแล้วเฮ้ยมันมากระตุกอะไรตอนนี้ไป และนี่ผมเจอเข้ากับฐานเป้าหมายแล้วมันมีออก้าสีส้มด้วยแล้วก็มีส้มแล้วก็มียีราฟสีส้มเหลือเท่าไหร่เนี่ย80กว่าวิเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีเวลาให้เราวางแผนนี่วางไปเลยอ่ะเรียบร้อย4อันครบจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดำเนินงานตามแผนเลย เอาตัวอะไรดีเอาส้มแล้วกันเพราะว่ามันอยู่ชั้น2คือถ้าเกิดว่าไปชั้น3เนี่ยมันจะลำบากเล็กน้อยไปกระโดดเข้าไปแล้วก็ นี่คุณผู้ชมมายืนแบบนี้เลยเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะมีคนขโมยส้มฮะขโมยส้มแล้วเหรอเอาเฮ้ยโอ้โหเราโดนด้วยเลยเพราะมันยืนอะไรใกล้เราวะเนี่ยแล้วเราก็โดนเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวเล่นผมแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยถั่วเขียวรู้มากนักเหรอเฮ้อได้นี่ถั่วเขียวอยู่ตรงนี้นะแล้วมันจะตั้งป้อมปืนตั้งป้อมปืนใช่ไหมได้เดี๋ยวเราก็ตีทิ้งไงป้อมปืนน่ะ เอ้าเฮ้ยแต่เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยบั๊กอะไรเนี่ยอ๋อโถเอ้ยทำไมผมเด้งมาอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยแล้วดูด้านล่างผมเนี่ยผมต้องเรียงใหม่เห็นไหมเฮ้ยเป็นอะไรนักหนาไหนมาดูดิโอ้โหมันล็อกแล้วคุณผู้ชมประตูมันล็อกเลยผมอุตส่าห์รอไว้ ทำไมมันโชคไม่ค่อยเข้าข้างแล้ววันนี้เนี่ยหมุนลาวาสปินดิได้อะไรมั่งกดหมุนไป โอ้โหได้อะไรก็ไม่รู้กุ๊กกูมากเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะเฮ้ยตอนนี้ฝนตกคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมมันมีอีเวนต์ฝนตกด้วยโหโอ้ยแล้วมันมีอะไรดีอะน่าจะทำให้ติดสถานะแบบนี้ใช่เปล่านี่คุณผู้ชมมันติดสถานะนะคูณเท่าไหร่เนี่ยคูณเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่ตัวระดับก็ระดับ secret เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรอก แต่ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมมาอยู่ในฐานใครเขาก็ไม่รู้นะผมมาปลอมตัวเป็นระดับ secret และผมก็กะจะขโมยตัวนี้แต่มันมีคนขโมยไปก่อนแล้วไงโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยรอให้เขาวิ่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะโดนตีนะเดี๋ยวเขาจะต้องโดนตีแน่นอนคุณผู้ชมเขาวิ่งไปไหนไม่ได้หรอกพอเขาโดนตีเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมขโมยรถนี้เลยแต่ว่าไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วจะโดนหรือเปล่าเนี่ยโดนเปล่าโดนเปล่าโดนดิอ่ะเรียบร้อยคุณผู้ชมโดนแล้วแล้วผมก็ขโมยเลยไปแล้วจ้ะรถผมไปแล้วจ้ะ <laughs> ไม่รอดหรอกรถคันนี้เนี่ยเป็นของเราซะดีๆ <laughs> เนี่ยได้มาแล้วคุณผู้ชมได้รถมา1คันในตัวนี้เนี่ยแพงกว่าช้างนะต้องขอย้ำช้างเนี่ยไม่เท่ากับตัวนี้เลยจากนั้นเนี่ยเรามาขโมยส้มตัวนี้ได้ไหมมันเข้ามาอยู่ใกล้ฐานเราซึ่งไอ้ฐานนี้เนี่ยเหรอขโมยยากซะเหลือเกินไอ้เจ้าของเนี่ยมันตึงมากเหลือเท่าไหร่50กว่าวิอ่ะเดี๋ยวเราลองหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมมาวางกับดักไว้ตรงนี้ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยมันมีคนมาลื้อแล้วไงผมวางไปรอบที่แล้วเนี่ยมีคนมาลื้อไปแล้วจากนั้นเราขึ้นมาขโมยส้มด้านบนแบบนี้แล้วก็เข้าไปอยู่ในฐานซึ่งเจ้าของฐานนะเขาจะตั้งป้อมปืนไว้ตลอดเห็นไหมกันคนมาขโมยแต่ผมเนี่ยจะตีป้อมปืนนี่ไงตีไปแล้วคุณผู้ชมผมตีไปแล้ววิ่งเข้าไปปะทะป้อมปืนเลยแล้วก็เหลือเท่าไหร่9วิ8วิผมวางรังผึ้งแล้วก็ Boogie Bomb จากนั้นเนี่ยผมก็ขโมยส้มเลยจ้ะไปเลยไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกไอ้น้อง <laughs> น้องไม่ทันพี่หรอกเพราะว่าพี่ไปแล้ว โอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันมาจากไหนอีกเนี่ยอ๋อมันมีเพื่อนกันเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมคูณ 10.1 เนี่ยเอาเฮ้ยตัวนี้ยีราฟ เอ้าทำไมเราซื้อไม่ได้วะเมื่อกี้เรากดซื้อไปแล้วนะเนี่ยเฮ้ยเซ็งว่ะย้ายเซิร์ฟดีกว่าคุณผู้ชมน่าจะเซิร์ฟไม่ดี ฝั่งนี้มีนกเบอร์9ด้วยคุณผู้ชมเหลือเท่าไหร่50กว่าวิ เดี๋ยวขอวางแผนก่อนนะ เรามาซื้อกับดักหมีแบบนี้เลยเยอะๆเอาไปวางไว้นี่วางไว้เลยแบบนี้วางไว้เยอะๆมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดอ่ะเรียบร้อยจากนั้นเนี่ยเราก็วางป้อมปืนไว้เลยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเข้ามาตรงนี้เหลือเท่าไหร่20วิโอ้โหแต่เดี๋ยวผมโดนแค่ป้อมปืนยิงแต่กระเด็นไก่เฮ้ย แต่ว่าโอ้โหมันมีหลายคนมากเลยนะมีเพียบเลยอ่ะคุณผู้ชมเราเข้าไปเลยดีกว่าเข้าไปเลยแบบนี้เข้าไปแล้วเหลือเท่าไหร่10กว่าวิแล้วป้อมปืนเพียบเลยเอาไงดีเอาไงดีจัดเลยคุณผู้ชมใช้เลยมีเท่าไหร่ใช้ไปเลยแล้วก็ขโมยนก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 ของเราไปเปิดประตูเปิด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 เดี๋ยวนี้เปิดเปิดนี่อ่ะเปิดแล้วคุณผู้ชมไปไปเราไปแล้วคุณผู้ชมไปเราผ่าทุ่งเราผ่าทุ่งของเราไป เฮ้ยได้เปล่า เฮ้ยไม่ได้เฉยเลยโอเฮ้ยงงมากเลยคุณผู้ชมโอ้โหผมเนี่ยอุตส่าห์วิ่งผ่าทุ่งตรงนี้มาแล้วเนี่ยทุ่งกับดักของผมเนี่ยแล้วมันก็มาถึงตรงนี้แล้วด้วยแต่มันยังไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้น และนี่คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ฐานของใครแปลกหน้าก็ไม่รู้นะผมเนี่ยมายืนเคียงข้างคู่กับช้างของเขาซึ่งผมเนี่ยจะแปลงร่างปลอมตัวเป็นระดับ secret และมันก็เหลืออีกเท่าไหร่7วิ6วิ5วิอ่ะผมใช้แล้วคุณผู้ชมผมใช้รังผึ้งแล้วก็ Boogie Bomb จากนั้นเนี่ยผมขโมยช้างผมไปจ้ะช้างไปแล้วจ้ะผมไปแล้วคุณผู้ชมผมไปแล้วช้างผมไปแล้วซึ่งมีเด็กเขาวิ่งตามมาโอ้โหวิ่งตามมาตีผมจนได้เฮ้ยทำไมมันไม่โดนป้อมปืนเรายิงวะคือถ้าเกิดเมื่อกี้โดนป้อมปืนเรายิงเนี่ยก็เรียบร้อยไปแล้วเฮ้ยวันนี้เนี่ยขโมยยากมากเลยนะไม่เป็นไปตามแผนอะไรเลยสักอย่าง อ่ะแต่เดี๋ยวนะ มีโอกาสคุณผู้ชมมีโอกาสอยู่ มันมีน้องใหม่เข้ามาเดี๋ยวผมเนี่ยกระโดดขึ้นไปแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในอ่ะแบบนี้เข้าไปด้านใน จากนั้นวางรังผึ้งแล้วก็ Boogie Bomb แล้วก็ขโมยฉลาม ฉลามจ้ะฉลามไปฉลามเปิดประตูเปิดประตูไปไปไปฉลามฉลามเราไปไปไปฉลามฉลามเราไปไปอือหือเฮ้ยยังไม่ได้อีก ผมเข้ามาถึงตรงนี้แล้วเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ได้อีกคุณผู้ชม คิดดูเองแล้วกัน2รอบติดๆแล้วอะตั้งแต่ไอ้นกตัวนั้นไอ้นกเบอร์9เนี่ยไอ้นกเบอร์9เนี่ยผมก็วิ่งมาถึงตรงนี้แล้วก็ยังไม่ได้ แล้วก็ฉลามเมื่อกี้ผมวิ่งมาถึงตรงนี้มันก็ยังไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยเอาแค่นี้ก่อนละกันนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยไปแล้วบ๊ายบาย อ่ะแล้วเดี๋ยวนี่ใครฮะไหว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 เหรอฮะไหวไหวเหรอไหวเหรอโอเคคุณผู้ชมไปแล้ว